ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพามาชมบ้านไม้แบบน็อคดาวน์นะครับหลังที่2เป็นบ้านไม้น็อคดาวน์แบบไม้เก่านะครับ
นะคะที่จะพาไปชมนะคะ หลังนี้ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ พื้นที่ความสูงเนี่ยประมาณ 150 ค่ะ150นะคะ
ครับพื้นครับ
นะคะใช่ค่ะหลังเมื่อสักครู่นี้จะเป็นหลังที่ค่อนข้างที่จะนิดนึงนะคะ
ครับอันนี้หลังที่2อ่ะ
หลังนี้นะคะ ก็ จะเป็นในส่วนของศาลาตรงนี้ นะคะเอาไว้นั่งนะคะ หลังนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้านะคะเป็นคนออกแบบเองนะคะ งานของทางร้านเรานะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นคนออกแบบเองจะเป็นส่วนใหญ่นะคะหนึ่งเพื่อให้เหมาะกับพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยด้วย นะคะ มันก็เป็นการดีที่ลูกค้าออกแบบนะคะสองด้วยความชอบที่ลูกค้าอยากได้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าตรงนี้ก็จะเป็นศาลาอีกหนึ่งหลัง นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ ยื่นทางด้านขวามือของเราตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องครัวค่ะ ทางด้านโน้นนะคะ เดี๋ยวเราพา
อ๋อเป็นห้องครัวมีห้องครัวให้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีระเบียงโหสวยงามมากเลย
ใช่ค่ะ เหมือนแบบว่าเวลาที่เราทำกับข้าวใช่ไหมคะ ข้างในนั้นจะมีห้องน้ำกับห้องครัวนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราอันนี้งานยังไม่เรียบร้อยเนาะกำลังทำตรงนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ
อ๋อ
เหมือนกับเราทำกับข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เอากับข้าวนะคะ เราก็มาทานข้าวกันตรงศาลาตรงนี้
ทานข้าวศาลาตรงนี้โหดีมากเลยบรรยากาศนะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมานั่งทานข้าวกันตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ลูกค้าออกแบบเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อเรา สามารถที่จะเอาโต๊ะมาวางตรงกลางแล้วก็รับประทานอาหารได้เลย
ได้ค่ะได้อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมแต่ละส่วนนะคะ
อ๋อ
ที่เรายืนกันตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของระเบียง นะคะ
อืม
ทางด้านนี้ เดี๋ยวพาไปชมในแต่ละส่วนละกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ไปชมแต่ละส่วนกันเลย
ตรงนี้นะคะจะเป็นนะคะเหมือนกับห้องรับรองนะคะ เป็นห้องรับรองขนาดห้องตรงนี้นะคะคือ3คูณ3เมตรนะคะ
อ๋อ
จะสังเกตได้ว่านะคะของร้านเรานะคะก็จะเขาเรียกว่าติดสายไฟให้นะคะ หย่อนสายไฟให้ในแต่ละจุดนะคะ หลังนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ ยังเหลือพื้นในเรื่องของการงานพื้นแล้วก็กระจกนะคะแล้วก็งานสี นี่คือห้องรับรองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ
อ๋อมีเคาน์เตอร์บาร์ด้วยแบบโอ้โห
ใช่ค่ะ
นี่ครับในส่วนที่เป็น ระเบียง ด้านหน้าเคาน์เตอร์บาร์นะครับก็จะมีประตูในการเปิดออก ด้านนอกนะครับ นี่ บรรยากาศเคาน์เตอร์บาร์ ครับเราก็สามารถที่จะปิดประตูเข้าไปหรือว่าจะเข้าในด้านนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเข้าทางด้านซ้ายมือก็เป็นประตูแบบสไลด์นะครับ เราสามารถจะเข้าไปด้านในได้
ค่ะ
สุดยอดเลยหลังนี้ เอ๊ะดูข้างนอกเหมือนไม่ใหญ่แต่พอเข้ามานี่มีหลายส่วนเหมือนกัน
ใหญ่ ใช่ค่ะใช่ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนห้องนอนค่ะ ห้องนอนของเจ้าของบ้านนะคะแต่ว่าดีไซน์ออกมานิดนึงคือ
อืม อ๋อ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงเอาไว้
อ๋อ เป็นระเบียงด้านนอกด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะเอาไว้รับลม
ประตูก็เลื่อนเข้าเลื่อนออก
ใช่ค่ะเป็นประตูเลื่อนใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นห้องส่วนตัวของเจ้าของบ้านื
อ ม
ค่ะ
โอ้เห็นแล้วก็ใหญ่
ใหญ่ไหมคะ ค่ะ
พอเข้ามาแล้วใหญ่มากดูข้างนอกเหมือนแบบเล็กๆนิดเดียวเอง
ใช่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เหมือนแบบว่าเหมือนโถงนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ
โอ้ห้องน้ำห้องกว้างมาก
ค่ะ
ห้องน้ำกว้างมากเลย
ใช่ค่ะ ขนาด3x2ค่ะห้องน้ำแล้วก็ที่จริงแล้วหลังนี้นะคะลูกค้าออกแบบมาคือให้เราค่ะตีเป็นไม้ทั้งหมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าค่ะซื้อ
อ๋อ
shower ค่ะซื้อเป็นกระจก เป็นตู้กระจกอาบน้ำเองนะคะแล้วก็มาใส่ข้างใน
อ๋อใส่ตู้กระจก
ใช่ค่ะ
ดีมันจะได้ไม่เลอะเทอะ
ใช่ค่ะ
รักษาความสะอาดได้ง่ายด้วย
ได้ค่ะแล้วเป็นห้องครัวใช่ไหมคะอันนี้คือห้องครัว
ตรงนี้เป็นห้องครัว นะครับ
เป็นห้องครัวนะคะ
นี่ ตรงนี้เป็นห้องครัวเราก็ค่อยติด พวกที่เราจะวางเตาแก๊สอะไรนะไมเคาน์เตอร์พวกนี้นะโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็อาจจะมีเคาน์เตอร์อันนี้
อ๋อ
แล้วแต่นะคะ
แล้วแต่ที่
หลังนี้ก็โดนจองแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้ส่งจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
โอ้อุทัยธานีอยู่ไกลๆไม่ได้อยู่ไกล
ค่ะ ก็จะมี ใกล้ๆไกลๆค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราพาไปชมอีก หลายๆหลัง
โอเค
ค่ะ
ไป เดี๋ยวไปหลัง นี่ครับบรรยากาศของบ้านหลังที่2นะครับตรงที่ทางขึ้นตรงบันไดนะครับก็จะเป็น ศาลา ที่มีม้านั่งนะครับทั้งสองด้าน เสร็จแล้วก็จะเป็นส่วนที่เป็นระเบียงนะครับต่อเชื่อมไปที่ศาลาอีกด้านหนึ่งนะครับ ศาลา บริเวณนี้นะครับมีม้านั่งให้ถึง3ด้านเลยนะครับ ส่วน ฝ้าเป็นฝ้าหลุม ไม้ เป็นไม้รวมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอาจจะต้องได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งผ่านหน่อยนะครับเพราะว่า อยู่ติดถนนเลยนะครับที่เป็นไม้บ้านไม้แบบน็อคดาวน์นี้นะครับ ของร้านสุวรรณค้าไม้ ที่ตำบลหนองปลิงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ บ้านหลังที่2นี้ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ว่าเราก็ให้ชมบรรยากาศ บ้านไปก่อนนะครับ ที่เป็น ศาลาอยู่2ด้านเลยครับ เป็นบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับที่เป็นไม้เก่าเป็นไม้รวม นะครับ ที่ สวยๆเลยนะครับที่เรามาทำเป็นบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจที่อยากจะได้บ้าน ไม้เก่าแบบน็อคดาวน์อย่างนี้นะครับสามารถที่จะ สั่งทำเป็นออเดอร์หรือว่าอยากจะได้บ้านแบบไหนห้อง ขนาดกว้างเท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อที่ร้านสุวรรณค้าไม้ ที่นครสวรรค์ได้เลยนะครับ สามารถที่จะโทรมาติดต่อเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ ในคำอธิบายไว้นะครับ สามารถที่จะติดต่อได้ทุกวัน ทุกเวลาได้เลยนะครับ นี่ครับส่วนที่เป็น ตรงศาลาตรงทางบันไดขึ้นนะครับนี่เป็นบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับบ้านหลังที่สอง เราก็ยังคงความสวยงามแบบโอ้โห แบบประทับใจเลยนะครับ เดี๋ยว สำหรับบ้านหลังที่สองก็จบอยู่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวชม ในคลิปต่อไปนะครับเป็นบ้านหลังที่3นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ